ค่ะสวัสดีนะคะพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะคะ วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าเพื่อที่ต้อนรับปีใหม่นะคะ หลาย ๆ ท่านก็กำลังเตรียมตัวเดินทางที่จะไปกลับไปบ้านต่างจังหวัดกันเนาะ วันนี้โครงการอาชีวศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้ พาน้องๆจิตอาสาออกศูนย์บริการเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของรถท่านที่จะเดินทางไปกลับไปยังบ้านท่านอย่างปลอดภัยนะคะ พักรถพักคนนะคะ พักรถก็เอารถท่านมา ตรวจสภาพรถได้ที่ศูนย์ Fix It นะคะ หรือ ท่านเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ท่านเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นบริการฟรีนะคะ จากจิตอาสาอาชีวะของเรานั่นเองนะคะ เป็นน้องๆปวช ปวสนะคะ ที่กำลังเรียนอยู่หรือที่จบแล้ว แล้วมีจิตใจที่ดีมีจิตอาสามาดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของการตรวจสภาพรถนะคะ คือพักรถ และสำหรับการพักคนนะคะ ท่านที่เมื่อยล้าจากการขับรถในระยะไกลๆ ท่านสามารถเห็นป้ายอย่างนี้เลยค่ะ ท่านเลี้ยวเข้ามาได้เลย เราก็จะมีการนวดคลายเมื่อยเพื่อผ่อนคลายให้ร่างกายของท่านมีความพร้อมในการที่จะขับรถในทางไกลได้ แล้วก็มี เครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นไว้บริการท่านด้วยทั่วประเทศนะคะเชิญนะคะเห็นป้าย Fix It Center เลี้ยวรถเข้ามาได้มารับบริการได้ฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถก็ดี การนวดผ่อนคลายร่างกายของท่านก็ดี หรือง่วงอยากจะดื่มกาแฟร้อนๆดื่มเครื่องดื่มเย็นๆเชิญแวะมาได้นะคะ อาชีวะจิตอาสากระทรวงศึกษาธิการยินดีต้อนรับและบริการดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ